ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
เราก็รู้จักกันมาเนิ่นนาน
ต้านเอาไว้ ต้านเอาไว้ อย่าให้มันหลุดเข้าไปได้
นายไม่เคยเจอศึกหนักขนาดนี้ นายจะรับมันไหวเหรอ
พวกปีศาจฉันเห็นจริงๆเต็มสองตาเลยเรดเกรฟกลายเป็นถิ่นของพวกมันไปแล้ว
จงสวดภาวนาขอความเมตตา นี่คือบททดสอบจากสวรรค์
ไงที่รักฉันช่วยมา
นี่คิดจะขับชนเข้าไปแบบนี้เลยหรือไง จัดให้เลย ยิ้มเข้าไว้พวก ดูไว้ให้ดี
ใช่หมอนั่นน่ะคนจริงเรื่องซัดหน้าผี ฉันก็เลยสร้างแขนกลอเนกประสงค์ให้ <laughs> เอาไว้ซัดพวกมันแหละ
ช้าหน่อย อะไรไม่โม้เปิดตัวหน่อยเหรอเน้นแต่เนื้อสินะ
เจ้ามนุษย์ ดูสิว่าแกจะรอดไปได้ไหม
สิ่งประดิษฐ์ของฉันน่ะโคตรเจ๋งคุ้มค่าทุกสตางค์แน่นอน จ่ายก่อน
คิริกลับไปข้างในแล้ว ฉันต้องไปสะสางหนี้แค้นกับไอ้สารเลวนั่นให้ได้
Devil May Cry.
เพชฌฆาตอสูรสถาน Woohoo! Yeah!